ได้เลยค่ะตั้งแต่วันอาทิตย์ค่ะ
ครับ สำหรับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ครับช่วงสัปดาห์นี้นะครับคุณได้ไพ่6ดาบ บ่งบอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นมันจะเป็นไปอย่างเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักมันจะคลี่คลายได้ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
นะครับคุณที่แอบชอบใครอยู่คุณจะสมหวังถ้าคุณไม่ดิ้นตามหาเกินไป
อ่า
แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยจะรับการคลี่คลายเนื่องจากบรรยากาศมันเป็นไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเงินนั้นคุณจะมีโชคลาภจากการเดินทางและเป็นเหตุบังเอิญที่คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างฟลุกๆเสียด้วย
อืม
นะครับส่วนเรื่องของการงานคุณที่ตกงานอยู่คุณจะได้งานที่น่าพึงพอใจในระดับหนึ่งแต่อย่าคาดหวังสูงมากนักเพราะไม่นั้นมันจะมองดูเหมือนว่าร่วมมากลาภหายโดยสภาพรวมก็คือการทำบุญทำทานและทำใจว่าชีวิตนั้นจะดีขึ้นแต่ต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รู้จักที่จะปรับอารมณ์ของตัวเองให้เข้ากับสภาวะเหตุการณ์
ค่ะเอาละค่ะวันนั้นที่ผ่านไปก็
ครับ